พี่ทายิงหน่อยพี่
ตายน้องตายตายตาย
เวอร์เวอร์เปิดเวอร์เวอร์ขอบคุณคนก่อน
ตายอีกตายอีกตายอีก
ของในครัว
แต่มันชอบพูดซ้ำกันพี่ใช่ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณนับ
ขอบคุณนะครับครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มน้อง
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ในบูตีมาเชียร์ดานติดละ
มันต้องยังไงครับหมอโอเคครับ
พี่แหลมไปผลักนายกทำไมอ่ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไปเลยเหรอบอล
อ้วน
ครับ
พี่ว่ารอเคลียร์เงินแล้วกัน
ได้ได้ครับที่เหลือไป black market เลย
ก็เรื่องให้
ไปบอกว่าเบิกรถก็เบิก
เตี้ยเตี้ย
แสนสองพี่
สองครับเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคไป
ไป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 รถตีไปรถตีไปรถตี
จับกลุ่มก่อน
เออจับกลุ่มก่อนจับกลุ่มก่อน
กลุ่มจับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้าเร็วกลุ่มห้าเร็วเฮ้ยวิ่งไปไหนกัน
ผมพี่เจสันขาดสามครับขาดสาม
ปืนมานี่ปืนมากูสองคนมาเร็วเฮ้ยมึงรีบรถไปไหนแล้วมึงไม่จับกลุ่มกันแล้วไอ้เวนไอ้เหนือมึงไม่จับกลุ่มก่อนรถอะไรเหนือ
จับกลุ่มก่อนจับกลุ่มก่อน
เวน
พี่เอาผมแล้วไปไปเลยชิวๆพี่ไป
ไปไหน
ลูกไกลสุดเลยใครครบแล้วลูกไกลสุดเลยไปลูกเลย
ผมไปลูก ผมไป
บอสอยู่
ไอ้นี่
ก็ปืนมีดไม้
โตนะ
มีใครบ้างอ่ะมีลุง
ร้านสเก็ตไปแล้วนะครับร้านสเก็ตไปแล้ว
พันหนึ่งนะ
ขอมีด
ไอ้บ๊อบก็ได้บ๊อบมี่ก็ได้บ๊อบมาแล้ว
ไปไปไหนครับไปไหนครับบอส
เออเราไปเออเดี๋ยวดูวะแหลมน้ำเงินแหลมเงินแหลมเงิน
แต่น้ำเงินโอเคไป
แหลมเงินไปแหลมเงิน
เดี๋ยวแค่สามวัน
แลน้ำเงิน
เออลูกแหลมเงิน
ไปพี่สนามบินทะเลทราย
แม่เราไปไงเนี่ย
พี่เมย์อ่ะพี่เจสันพี่ต้องเปิดแล้วแหละ
เราจะไปขี้เกียจอะไรขนาดนั้นวะเราจะขี้เกียจอะไรขนาดนั้นวะ
อีกคันเติมน้ำมัน เฮ้ย สงสัยบอสต้องข้างมาเชแดงแล้ว สงสัยบอสต้องข้างมาเชแดงแล้วบอส
ไม่วะ
มาเอามาเชสับ โบ๊ะโบ๊ะ
ไม้ดีกว่าไม้ดีกว่า เชื่อกูไม้ดีกว่า ไม้ไม่ผิวกว่าว่ะ
มันเยอะ
ใช่ไม้มันร้อยกว่า
มันกดตัวโดนซ้ำด้วยนะ
บีซีมีปืนแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหบอสจะมีได้ยังไง
เอ้าเหรอ
ปากผมยังเขียวอยู่เลย
เนี่ยปืนกระบอกต่อไปเนี่ยจะใครเนี่ยไอ้บ๊อบเหรอบ๊อบมึงจะเอาปืนเหรอ
ได้หมด มาเชตีไม่ติดแล้ว
เนี่ยจะได้ปืนแล้วเนี่ยขาดสกูบีตัวเดียวแหละปืนได้กระบอกแล้ว อะไรนะเล่นดิเล่นดิ
เล่นปะ
เล่นหมดแหละตอนเนี้ย
ใช่ครับแบทเทิลเลย
น่ารักเหรอ
มิเกลไปลุกนั่งเลย Let's go ตรงนู้นตรงนู้น นู้นนู้นนู้น
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวนับให้ก็ได้ครับ
โอเคครับนับเลยครับ
สามสองหนึ่ง โอเค
เอามันนั่งบดทำไงอะ
เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่สามสองหนึ่ง
เอาใหม่ปักพี่
ไม่ไม่ก็เป็น บี ที ออกไปก่อนนะ อ่ะสามสองหนึ่ง ไป บี ซี
อย่างนี้มันไม่ง่ายไปหรอ มันต้อง
กาเซียส
ไม่รู้อ่ะ
แล้วคู่ปะครับหรือว่าไง
เล่นทีละคู่ล่ะเล่นทีละคู่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปบอกเขาด้วยThongSuk จะเล่นก่อนไหมครับ
ให้ThongSuk เล่นก่อนค่ะ
ได้ได้
ครับได้ได้
ปืนขาดตายไว้ก่อนนะ
ได้ได้ได้ผมถือยาว
รอบนี้ผมไม่น่าจะไม่เปลี่ยน
ไปเอาเช็คเช็คที่แป๊บนึงบอส
ตายได้เลย
โอเคทิศอยู่ฝั่งเขานะ
อย่าวิ่ง อย่าวิ่งใส่ช่องด้วย ตกเข่าอย่าวิ่งช่วยได้ หมดเวลาเริ่มแล้ว เนี่ยตกเข่าตายได้เลยนะเว้ยฝั่งขวาเฮีย
ปืนล้มปืนล้ม
ผมล้มผมล้ม
ไอ้บ๊อบมึงใช้มีดเหรอ
ล้มอีก ปืนล้มอีก
ล้มหมด ปืนล้มหมดครับปืนล้มหมด ไม้ล้มอีก
ครบปืนหน่อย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 
พี่ถามมีดป่ะพี่ เอ้ยไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ไม้ ไอ้ยมีเข้าหลังน้อง
ล้มหมดครับ
ปืนตาย
ที่ผมตาย
ตายตายตายบอสชุบไป
ตามข้างหลังพี่ตาย
บอสคืน
เลยเลย
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออยิงกูได้ลุกไป
เปียชบเปียชบไปโย
วิ่งเนี้ย
สวยเมลเมลก็ไปตรงคนบ้องอยู่ตรง เอ็ม พี ซี
ปืนตายปืนตายปืนตาย
เรียกคนมาชุบพี่
ไม่ตายนะ
คิงกันพี่คิง
ลิงหมดลิงหมดยืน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 ไว้คนหนึ่งยืนไว้คนหนึ่งยืนไว้คนหนึ่ง
เว้ยเว้ยไม้ซ้ำเลยเล่นไม้เลยยิงให้
ได้ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ยิงทีนึงยิงทีนึงลุกไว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 เออ
โอ้ไม่เกิดหรอซ้
ยิงนี่น้อง
ยิงแล้วพี่
หลบเลยพี่หลบเลยหลบเลยหลบเลยตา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 ยหมดแล้วใช่ปะชุบเลยไหมครับ
ำชุบเลยค่ะชุบเลยค่ะป้อนป้อนไอดีไปเลยก็ได้นะคะจะได้ไม่
เออดีกินยาวิ่งเฉยปวดหัวเลย
หกเผื่อไว้ครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่เราไม่มีปะ
ยาวิ่งกันมั้ยไม่มี
ขอบคุณครับป้อนป้อนไปยังครับ
ยังครับ
กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
เก้าเจ็ดเจ็ด
ฮะ
ขอบคุณครับ
ชุบไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดึงแล้วครับไม่มี
แล้วนี่อยู่ปะ
มานี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่
ที่เราพลาดด้วยรู้ป่ะเมื่อกี้รู้ป่ะเมื่อกี้เราพลาดอะไรปะพลาดเลยพลาดเยอะด้วยเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมถือปืนตลอดแต่ผมโดนกดอยู่
เขาไม่มีเขาไม่มีนี่เลยนะเว้ยไม่มีไม้นะเว้ยที่เขาที่เขาไม่ชนะเราแต่ปืนเขาเล่นดีมากเลยนะ
ไม่เมื่อกี้ผมทำวิ่งเราสองคนนะพลาดบอสคือผมกับบอสอะสับพร้อมกันเดี๋ยวรอบรอบหน้าผมถือยาวให้แล้วบอสบอสสับก็ได้โอเคบอส
มันลุมไล่กูสองตัว
พอพอพอผมกับบอสสับพร้อมกันเหลือไอ้สโตนคนเดียวสโตนโดนกดไงใช่ใช่ใช่
ตัวกดจบเลยนี่
ดีนะไม้ไม้ตีขีมาแล้วครับกลับถึงบ้านแล้วเหรอ
ที่เราที่เราพลาดนะจริงๆ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จะเก็บสองอยู่ตรงนู้น
เวอร์น่ะพี่บีซี
ผมหันไปเห็นอยู่
ได้อะไรกินบ้างครับอี
ผมไม่มียาวิ่งปะเนี่ย
แล้วเขากินยาวิ่งล้วงปืนเลยนะเมื่อกี้แล้วผมไม่มียาผมไม่มียาวิ่งนะ
เล่นน่ะเฮีย
ยายาเหลืองอะพี่กินไปได้ โอ้กากินังกดยับ
ปืนขาตายกันอีกนะเห็นปะสองตัวเห็นปะ ปล่อยสามคนเล่นเลยเห็นปะ ต้องวัดกันอ่ะ
พี่บอกเป็นมีดคนเดียวปะใช่ปะ
ดูดิดูดิเห็นปะดูปืนดิปืนไม่ไม่ไม่ทิ้งไปไหนเลยปะขาตายเลยปะ
หน้าที่พี่บ๊อบมีแค่หน้าที่ล้วงปืนอะพี่
อยู่ที่ว่าปืนใครอ่ะมันมารู้แล้วใครปืนใครพิ้วกันอ่ะดูดิ ปะ เรียบร้อยก็กินปืน
โอ้ยเฮียสามสิบตัด
มันอยู่ที่ว่ามันจังหวะเขามันล้วงอ่ะเราไอ้นี่ได้แค่ไหน
ไม้ไม่ต้องฝืนปิดนะผมว่าแบบถ้ามีมีดให้มีดเลย
แต่ว่ามันต้องมีปืนขาตายเนาะสอง
ได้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 เมื่อกี้เมื่อกี้ผมกับบอสสับพร้อมกันไง เขาเล่นมาเชแดงด้วยนะไอ้คากินังอะ มีเดลปะมีเกล มีเกลเล่นมาเชแดง
เกลอยู่กากีนังเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เอ๊ะตอนแรกบีมีเกลอยู่ บี ซี หรือ บี จี นะ
บี จี ครับ
อ๋อออกแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็ไปเข้าซิกซิกตอนที่ตีกับเราตอนนู้นนะบอสไปเข้าสี่สิบเอ็ดแล้วก็มาอยู่คากินัง ไอไอโตน ถ้าแบบไม้ไม้ซ้ำอยู่อ่ะมึงแล้วเขาจะลุกอ่ะมึงไม่ต้องรีบยิงนะเว้ยมันมันมีช็อตที่ลุกแล้วมันหมุนได้เว้ยไม้อ่ะ ถ้ายิงไวไปมันหมุนไม่ถึง แบบกัดจังหวะใหม่
เรามาเนินตรงนี้ไหมครับ
มามาเอาใหม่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 
ปวดปืนอย่างเดียวเลยพี่เอาเอาปืนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวผมช่วยกดแต่แต่พี่ดูจังหวะก่อนนะถ้าผมยิงล้มอ่ะ
พอล้มแล้ววิ่งวิ่งพร้อมกัน
ใช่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 ถ้าถ้าเขาล้มเยอะวิ่งพร้อมกันเลย
ถือปืนสามไว้ก่อนนานๆเลย
ใช่แล้วบอสสับนะคนสับบอสนะ
โอเคโอเค
ล่าสุดสั่งบอสแล้วกู
เลยนั้นน่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
รอให้เขาดันมาก็ได้ครับ
ไม่แต่ถ้ากดเขาล้มเยอะก็ดูดีๆอ่ะ
เล่นจ้องตากันแล้วตอนนี้ เฮ้ย airdrop บ้านต้องรีบจบ
ต้องรีบจบอ่ะต้องรีบจบใช่
จบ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 
ล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งปืนล้ม
ล้มสองปืนล้มสองไม่ถึงว่ะ
กูโดนยิงกูโดนยิง
รอได้ครับรอได้รอได้รอได้
ปืนล้มปืนล้ม
ล้มครับล้มเกี่ยวล้มครับ
ดันเข้าไปค่อยๆดันเข้าไปพี่
ปืนล้มอีกหนึ่ง
บล็อกถึงแล้วบล็อกถึงแล้ว
เบรกให้
เบรกไม้ให้ครับเบรกไม้ให้
เบรกไม้ให้เฮ้ยล้มนะบอส
ตายปืนตายพี่
โตหลังเข้า
พี่ทาวยิงหน่อยพี่
ตายน้องตายตายตาย
เวอร์เวอร์เปิดเวอร์เวอร์ขอบคุณคนก่อน
ตายอีกตายอีกตายอีก
ไอ้เกียวหลัง
พี วี ซี ขัดให้ก่อนขัดให้ก่อนขัดให้ก่อน
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงไหมยิงไหมเออยิงยิงมึงถือปืนไปเลยนะมึงถือปืนไปเลยนะกูซ้ำให้กูซ้ำให้มึงยิงไปเลย
โอเคโอเค
ล้มหมดล้มหมดครับพี่ล้มหมด
ปืนปืนปืนเป้าปืนคนเป้า
เฮ้ยชุบชุบ
พี่พี่พี่รอยิง
เขาชุบเขาชุบ
ล้มล้ม
รู้แล้ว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 
พี่ล้มพี่ล้ม
ยืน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 แล้วพี่
เพื่อนดันเพื่อน
ตายตัวชุบตายเขาจะชุบนะเขาจะชุบนะ
พี่ไม้ไปไม้ไปไป
เฮ้ยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยเอ้ยตายนะกูตายนะ
ตายนะตาย
พี่เขาแก้วหน่อยยิงแก้วก็ได้ ไหนไหนไหน
เกลพี่ล้มเกล
สวย
พี่เหลือไม้ตัวเดียวเหลือไม้ตัวเดียวยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ให้พร้อมมันเยอะ
ชุบข้างล่างเขาชุบข้างล่าง
เฮ้ยผมเล่นปากแล้วผมเล่นปากแล้วผมเล่นปากแล้วมาพี่ออเล่นผมพี่ออเล่นผมไม่ต้องยิงแล้ว
พูดได้ปะ
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วยัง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 ยอมเจนพี่
ข้างล่างเกิด
ข้างล่างตกเขาไปแล้วพี่ไม่เป็นไร
โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไม้วืดไอ้เหี้ยเอ้ยตีวืดเต็มกระบาล
บ๊อบชมแม่งกว่านี้บ๊อบบ๊อบชมแม่งกว่านี้เพื่อนไอ้บ๊อบช้ามากครับ
ติดเฮียติดเฮีย
เพื่อน
ทำไปพี่
เหี้ยเต็มกระบาลเลยตัวซ้ำตายปะเอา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 มีดเบิร์ดก็ได้เขาเขาเล่นอะไรอ่ะ
เหมือนเขาติดปืนว่าเมื่อกี้
ตายพี่
หมดหมดหมดครับบอส
ชุบชุบเลยไหมครับฮัลโหลครับ
ให้
ให้หมอได้ครับได้ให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 ้หมอนะใจเย็นนะเขาบอกให้หมอนะหมอหมอหมอมีหรือเปล่า
ที่ผมเห็นหนังเขาฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับให้หมอให้หมอให้หมอพี่เขาบอกว่าเขาฝั่งนู้น <laughs> ยังมงไม้เฉยหรือว่ามงไม้เฉยอ่ะอ๋อนี่นี่เจอละเรียบร้อยแล้วครับหมอขอบคุณครับเลยนะขอบคุณครับไปต่อไปต่อพี่เซียว
ได้ครับบอสได้ตัวได้ตัว
ไปไปรีบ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 ไปไอ้ดอกบ้านตีได้อะไรมากินบ้างครับเอ้ยไอ้ต้นถือมีวอลอยู่ใช่ป่ะบอกวอลอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งวอลขึ้นมาวอลขึ้นมามาได้วอล
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเวง